ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมาทำ What's in my bag ว่าเราสองคนเนี่ยวันวันหนึ่งพกอะไรไปในกระเป๋าบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือกระเป๋าของพวกเราที่เราใช้กันเป็นประจำทุกวัน ส่วนตัวเราอะเป็นคนที่พกของเยอะมาก
ไหน
แล้วคือถ้าถามเพื่อนอะเพื่อนก็จะรู้ว่าเราใช้แค่ใบนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นใบเดียวที่ใส่ของได้เยอะมากๆ แต่ว่ายังแบบยังเล็กอยู่ ไม่งั้นเราจะต้องใช้เป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยอะ
หนัก ใช่ส่วนเราใช้กระเป๋าสานคือส่วนตัวเราพกของน้อยมาก เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีพื้นที่จุไม่ค่อยเยอะหรอกเน้นสวย
ไม่เอาถึง ต้องลองเวท
คืออันนี้หนักประมาณ3เท่าของอันนี้ กระเป๋ามีแค่2ช่องก็คือเป็นช่องใหญ่กับแบบช่องเล็กเนาะ ก็อย่างแรกที่เราพกที่สำคัญที่สุดคือโทรศัพท์ ซึ่งเคสอันนี้คือ <laughs> Griptok ที่เอาไม่ออก เพราะว่าเคสอันนี้เนี่ยคือทุกคนเราซุ่มซ่ามมากแบบเราทำโทรศัพท์แตกมามหาศาล เพราะฉะนั้นเคสอันนี้เนี่ยมัน extra protective มากๆแบบโยนลงพื้นก็ไม่เป็นไร มันก็เลยทำให้โทรศัพท์หนาสุดๆ
มีแมส
แมสนี่เราไม่พก
ไม่พกเราออกไปไหนได้ไง
ไม่ก็ใส่แบบใส่อันนั้นเลย
อ๋อใส่ไว้กันหน้า
แต่ว่าไม่ได้พกแบบ
แอลกอฮอล์
อะไร โอ้ยสวยจัง
สเปรย์
<laughs> น่ารัก
อันนี้ได้มาฟรี
โอ้ยน่ารักมากเลย
อย่าใช้เดี๋ยวหมด ขาดแคลนมี hand cream อันนี้ของ Cap 3 something ดีมาก ถูกด้วย มี AirPods
โอ้ยน่ารัก AirPods เป็นสินค้าที่เราจะไม่มีวันใช้ เพราะว่าน่าจะทำหายใน3วัน
ทำไม
เพราะเราซุ่มซ่ามแล้วก็ทำของหายเก่ง
ยาแก้แพ้ ยาบำรุงเลือด มีพลาสเตอร์ มียาแค่นี้ ปกติมียาดมด้วย แต่ไม่รู้คราวนี้หายไปไหนเหมือนกันสงสัยลืม
คือเราพกพาราเพราะว่าแบบบางทีไปข้างนอกแล้วแบบปวดท้องเมนก็ต้องมีพาราไว้ฉุกเฉิน
เครื่องสำอาง มีลิป แล้วก็มีลิป
มีหลายสี
แล้วก็เหมือนมีลิปอีกอัน มีลิปอีกแล้ว แล้วก็มีลิปมัน
เรามีลิปมันอันนึงแล้วก็ลิปแบบธรรมดาอันนึงแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วก็มีลิปอันนี้อันหนึ่งด้วย มันแล้วแต่วันไง เราอยากทาไม่เหมือนกัน กุญแจบ้าน
คือเราพกกุญแจใส่ในกระเป๋าตังค์ไปเลย
กล้องฟิล์ม
ทุกคนคือกระเป๋าเราหมดแล้วแต่แบบกระเป๋าว่านยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีอีก มีใบจิ้มฟัน
พกทำไม
มันแค่มาอยู่มั้ง แล้วก็ใบเสร็จอะไรไม่รู้ มีอันนี้ที่เช็ดหน้าม้า
เราก็พกแป้งบ้างเอาไว้แบบใส่หน้าม้าใส่หน้าอะไรอย่างงี้
มีอันนี้ได้มาจากคาเฟ่ มันคือเป็นคำ something อ่านดิ
อะไรอ่ะ
มีปากกา ปองโกเคอรี่
จะต้องทำความสะอาดกระเป๋า
มีเงิน อุ้ย คนมีเงินมาจากไหนไม่รู้
มีใบเสร็จ EVEANDBOY
มีใบเสร็จ มีหลอดยาคู หมดยัง หมดแล้ว
คนกระเป๋าว่านก็คือเป็นกระเป๋าวิเศษโดเรมอนที่มี
อุ้ย เนี่ยเราก็ดูดิคือมันจุขนาดนั้นแล้วมันใส่เข้าไปได้ใบแค่เนี้ยเลิศที่สุด
ของ คือแบบเวลาออกไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมถ้าเราแบบต้องการอะไรก็จะถามว่านก่อนอย่างแรกว่ามีไหมเพราะว่ามีเกือบทุกอย่างแบบมียาทุกชนิดที่ต้องการ
ก็คลิปนี้นะจบไปแล้วก็หวังว่าจะ enjoy นะคะ ไม่มีอะไรมากก็คือมาดูว่าเราพกอะไรกันเฉยๆเพลินๆเนาะ
ก็วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย